โวยวายสไตล์แมว ช่วงแมวหง่าวเล่าเรื่อง สนับสนุนโดยสวาทแคทอินเทอร์เน็ต ซอยสวายเรียง
สวัสดีครับฝูงแมวปีศาจทั้งหลาย ผมดีเจเหมียวหง่าวรายงานตัว วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่ามากมายมากมายอ่านเล่าเลยละกันเรื่องแรก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทางสโมสร ก็ได้ขอความร่วมมือกับทางชมรมสวัสดิ์แคทแฟนคลับกับพวกเรานี่แหละ อยากจะให้ไปช่วยแห่ประชาสัมพันธ์รอบเมือง พวกเราก็ไปแจ้งข่าวกันไว้ในเว็บไซต์ www.koratfc.net นั่นแหละกระทู้ก็มีคนไปตอบหลายคนว่าดีอย่างงั้นดีอย่างงนแต่ทำไมพวกแกไปกันน้อยแท้เรา โอ้ยนี่มาดูไปนี่เขาว่ากองทัพเดินด้วยท้องเนาะกินก่อนแล้วค่อยว่ากันเอ้าดูบรรยากาศกันเนาะ โอ้ยพี่เหมียวหง่าวก็จักจีว่าไงนะรถตั้งใหญ่ตั้งโตมีคนนั่งอยู่จึงนึง อ้าวไม่เป็นไรก็เป็นวันเสาร์นะก็คงจะทำงานกัน อ้าวแล้ววันนั้นก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับสำหรับพวกเราทุกคนที่เสียสละ ขอบคุณประธานฤทธิ์ด้วยวันนั้นก็ไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลยจ่าซักครับคนนี้จ่าซักนี่คนนี้ แกนำน้องๆกับมอเตอร์ไซค์คลาสสิกมาร่วมขบวนด้วยโอ้ยอย่างงามเด็กแกเอ้ยขับไปกระแจกใบปลิวไปโบกธงไป เอาไว้คราวหน้าด้วยเนาะถ้าเผื่อว่าสโมสรเขาจัดงานอย่างนี้อีกพวกเราชมรมแฟนคลับกับสมาชิกสาวกแมวพิฆาตทั้งหลายก็คงจะได้มาช่วยกันละเนาะ ที่นี่ก็มาถึงวันอาทิตย์วันที่ฟุตบอลเตะนั่นละ หลายๆคนก็คือจะยังไม่รู้ ก่อนที่ฟุตบอลคู่โคราชกับระยองจะเตะนี่แฟนคลับของระยองกับแฟนคลับของโคราชเขาก็มีการเตะฟุตบอลกระชับมิตรเชื่อมสัมพันธ์กัน พี่เหมียวหง่าวก็ไม่ได้ไปเพราะว่าได้ข่าวว่าจะมีเด็กน้อยมาหลายคน ก็เลยอยู่กับสนามเตรียมตัวต้อนรับเด็กน้อยที่ไหนได้ไม่มีเด็กน้อยมาเลยมีแต่คนใหญ่ พี่เหมียวหง่าวก็เลยไม่ได้ไปเก็บภาพก็เลยได้เอาภาพของคุณนัทสวัสดิ์แคทนี่มาให้ชมกันเป็นภาพบรรยากาศการเตะฟุตบอลกระชับมิตรไม่ว่ากันเนาะคุณนัทเนาะต้องขอไว้ก่อนละยิ่งตอนนี้ภาพถ่ายจักเป็นอะไรกันฉันก็ไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวกับเขาหรอก
สวัสดแคทเจ้าแมวพิฆาตแห่งเมืองโคราชลูกหลานย่าโม สวัสดแคท go go let's go go to ไทยพรีเมียร์ลีก
งานนี้ที่สำเร็จลุล่วงไปได้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อรุณพี่ธินกรเนี่ยรองประธานแฟนคลับทั้งคู่เลยแล้วก็น้องบอลฉลามชนและแกทุกๆท่านที่ไปร่วมเตะฟุตบอลด้วยเด้อก็ผ่านพ้นไปด้วยความเบิกบานในไมตรีจิต ที่มอบให้ระหว่างสองทีม อ้าวเอาอีกสักเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังส่งท้าย หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลได้สิ้นสุดลงโคราชก็ชนะไป 2-0 ฝูงแมวปีศาจกันละเวิกอยู่แถวซุ้มโคกอยู่นั่นละพี่โต ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสวัสดแคท ก็ได้เดินมาพบปะทักทายกับพี่น้องแมวก็ถือว่าเป็นลาภปากของพวกเราเนาะ
ได้ โอ้ก็ดีใจนะ ความสุขที่สุดในชีวิตเลยวันนี้ที่พวกเราคนโคราช happy มากันเยอะๆขอบคุณแฟนคลับสวัสดิ์แคททุกคน ที่เป็นพลังสำคัญทำให้นักกีฬาของเรามีแรงนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปบอกกับนักกีฬาบอกว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยทำให้คนโคราชมีความสุข ใช่ไหมต่อไปเราไประยองเราต้องไปอีก3 ลูก เอามันให้เกียรติเอามันเกียรติวันนี้ต้องขออนุญาตจ่ายค่าเบียร์ตามตกลง
โวยวายสไตล์แมว เฮ้ยเดี๋ยวเราขอรายการเราหน่อยรายการเราชื่อรายการอะไร1 2 3โวยวายสไตล์แมว
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ดี ได้ ครับผมครับ เบียร์มา เบียร์
อ้าวสำหรับวันนี้เหมียวหง่าวต้องขอลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่หลังคว้า3แต้มกลับมาจากระยองไปละบ๊ายบาย